เป็นการเดินทางเฟสใหม่ของเนื้อแท้เนี่ย10 ปีควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เราก็เลยกลับไปสู่ความฝันเดิมของผมที่ผมต้องเอาแองกัสมาเพื่อความนิ่มความอร่อย แล้วก็ความคงที่ในการที่ทุกคนจะได้ experience แต่ที่แองกัสเนี่ยไม่ใช่นำเข้ามาเฉยๆ ผมมาให้ที่นี่เลี้ยงให้ในฟาร์มที่มีชื่อเสียงที่พัฒนาโดยวิทยาศาสตร์ ครับผมชื่อโตนะฮะวีรชนสัทธายิ่งนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Company B หรือร้านเนื้อแท้นะครับเรามาออสเตรเลียครั้งนี้เพราะว่าเราอยากจะยก Company B เนี่ยหรือเนื้อแท้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะเรามีคนซื้อเนื้อเราเยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสาะหาและเลือกสเปคได้เลือกตั้งแต่พ่อพันธุ์คือตัวสเปิร์มฟาร์มในการพัฒนาโครงสร้าง แล้วก็ที่ที่จะ finishing หรือคือขุนให้ได้คุณภาพของเนื้อ marbling เสร็จแล้วลงเชือดที่มีมาตรฐาน เราวิ่งคุยกับทุกจุดเลย แล้วก็พยายามจะให้เขาเห็นว่าเราคือใคร เขาจะได้มั่นใจที่จะส่งเพราะเขาซีเรียสมากเรื่องว่าเขาจะขายเนื้อให้ใคร นี่คือสาเหตุที่ต้องมางานนี้
You get something pregnant and then you have severe weather or severe.
Hi Ruth, how are you? Ruth,
Here we are on tour.
David. Hi Ruth, lovely to meet you.
มาออสเตรเลียครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นก้าวใหม่ของบริษัทเป็นครั้งแรกที่เราได้มาทำงานร่วมกับคนที่เขาทำแองกัสตั้งแต่ทำสายพันธุ์เลยนะครับเรามาคุยกับเจ้าของสายพันธุ์ที่ทำสายพันธุ์ที่ส่งตัวพ่อไปให้เขาทำวัวออกมานะทุกอย่างทุกข้อมูลวัวทุกตัวเนี่ยสามารถที่จะเห็นข้อมูลกลับไปได้ว่าตั้งแต่น้ำเชื้อตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่มาจากพ่อพันธุ์ตัวไหนมาจากแม่พันธุ์ตัวไหนมาจากฟาร์มไหนนะครับ
Do you want it? That's a strip loin, isn't it?
How long has this been dry?
นี่คือบ้านนะครับท่านเจ้าของอยู่ข้างด้านข้างหลังนี้นะครับภรรยากับทางเจ้าของนี่คือครัวเขาแล้วมีตู้ dry age ในบ้านเดี๋ยวผมถามว่ามีตู้ dry age ในบ้านเลยบอกใช่เราทำวัวเราต้อง dry age เลยดูลายนะครับเขาเอาวัวที่แบบยังไม่ได้ไปขุนธัญพืช อันนี้แค่กินหญ้าปกติลายขนาดนี้แล้วก็สีกลิ่นหอมขนาดนี้ ถ้าเราไปขุนแล้ว แล้วก็step ไปการขุนเนี่ยตามลง feedlot ทั้งหลายเนี่ยมันจะพัฒนาตัวมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ลายให้เราอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้ดูเหมือนเป็นถังขยะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นถังที่มีความล้ำยุคที่สุดเท่าที่จะมีได้นะอย่างวัวตัวเนี้ยตัว ear tag ตรงเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์กับตัวถังนี้ ข้างล่างเนี่ยมีตัววัดน้ำหนักของตัวอาหาร เพราะฉะนั้นเวลาวัวเข้ามากินเนี่ยกินเท่าไหร่กี่ครั้งต่อวัน ไอตัวหญ้าหรืออาหารที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันลดเท่าไหร่ มันจะระบุต่อตัวทุกครั้งที่มันกินตลอดเวลา ส่วนตรงนู้นข้างในเนี่ยเป็นน้ำจะชั่งทุกครั้งที่วัวเข้าไปกินน้ำกินวันละกี่ครั้งแล้ววัดน้ำหนักจากด้านหน้าของตัววัว เพื่อชั่งว่าวัวเนี่ยกินน้ำพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวัวจะไม่สบายเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ก่อนที่มันจะทรุดหนักเนี่ยเขาจะรู้เพราะว่ากินดีไม่ดีท้องเสียขาดน้ำมีปัญหาอะไร มันไม่ต้องมานั่งเดาสุ่มกันทีนี้เขารู้ตั้งแต่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าทุกอย่างควบคุมแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์หมด อันนี้ไฮเทคมากนะดูอย่างเงี้ยคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องข้อมูลมากวิทยาศาสตร์เขาไปเรียนเรื่องของ genetic ของพันธุกรรม แล้วเขาไปเรียนการจัดระบบของ หญ้าเนี่ยหรือการต้อนวัวการเลี้ยงวัวเป็นระบบเนี่ยจากประเทศนิวซีแลนด์เขาถึงเป็นคนที่อยู่ใน1ใน3คนที่เลี้ยงแองกัสที่ดีที่สุด <laughs> Introducing you. <laughs>
Backgrounding.
Backgrounding, okay.
Yep, okay. There's rumors has that it can keep 100 years, if it's treated properly. Once you grow it, you can cut it twice.
หลังจากที่เราคุยกับเจ้าของสายพันธุ์แล้วเนี่ย เจ้าของสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะส่งตัวพ่อของเขาเนี่ยไปให้กับ partner ซึ่ง partner เนี่ยจะเอาพ่อพันธุ์ไปผสม ผสมเสร็จเนี่ยออกมาเป็นตัวลูก ตัวลูกออกมาเสร็จเขาก็จะทำสิ่งที่เขาเรียกว่า backgrounding นะครับ ก็คือให้อาหารจนมันค่อยๆโตสำคัญนะ ค่อยๆโตสม่ำเสมอทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยจนได้น้ำหนัก 450 โลนะครับ
When they put it in.
อันนึงเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมอีกอันนึงมันตัดออก
Okay, so for an Angus, they normally don't start joining until
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน phase ของการ backgrounding backgrounding ก็จะประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือนสำคัญคือโตโดยธรรมชาติสุด แต่ว่ามันต้องโตขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศที่นี่เป็นตรงๆ โล่งๆ ข้างหลังเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นเขาปล่อยเสร็จปั๊บลากไปให้กินหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็ลากให้กินปล่อยลากให้กินไปเรื่อยๆวันละสัก 0.9 ถึง 1 โลทุกวัน เป็นกระบวนการอีก phase หนึ่งที่พัฒนามัดกล้ามเนื้อและไขมันให้พร้อมที่จะขุน นี่คือ phase ที่
Put it in the
2
feedlot and make it look like these others,
Yes.
but the damage is done.
อ๋อโอเค เห็นไอ้ตัวสีน้ำตาลนั้นไหมไอ้นั่นคือลูกวัวที่ไม่มีแม่บอกว่าแม่ไปไหนก็ไม่รู้ ก็บอกไอ้ตัวนั้นน่ะโตขึ้นมาน่ะเขาสามารถเลี้ยงให้เป็นตัวดำนี้ได้ แต่ว่านั่นจะเป็นวัวที่มันจะเหนียวรับประกัน เพราะว่าการกินการทุกอย่างมันผิดปกติหมด ไม่มีแม่คอย train ว่ากินยังไงอะไรบ้างเนี่ยไอ้ตัวสีน้ำตาลเห็นไหมถ่ายว่าเออ ข้างหลังผมตรงนี้นะครับคือจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือจุดไว้ finishing finishing คือจุดที่ขุนวัวนะครับเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่ม marbling ก็คือเพิ่มลายของเนื้อ แล้วทำให้วัวเนี่ยอ้วนแล้วก็ yield สูง yield ว่าปริมาณเนื้อที่เราเอามาใช้ในการทำอาหารเนี่ยให้สูงมันอยู่ใน phase นี้นะครับเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าวัวเนี่ยที่ 120 วันเป็นยังไง ขุน 150 วันเป็นยังไง ขุนแล้วก็สภาพเป็นยังไง 200 วันเป็นยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูว่าที่นี่เป็นกรงขุนที่ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศนี้นะครับ
EU cattle are, so mainly Angus again. And we tend to buy really big lines of the Angus cattle for the EU to try and
เราอยู่ที่โรงขุนวัวเราอยู่ที่ตรง E6 แล้วก็ E5 คอกแรกที่ E6 เนี่ยก็คือ 120 วัน มาที่ E5 เนี่ย 150 วัน เราคงจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 120 วัน แล้วก็ 150 วัน เพื่อให้marbling ที่เราต้องการเนี่ยพอดี
Went in there, we grabbed some really nice Angus cattle
Many heifers, but the vast majority of the cattle we do for this is all steers.
and put them.
Yes.
ที่นี่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นอันที่จะทำให้น้ำหนักวัวทำให้ลาย marbling ของวัวเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเขาถ้าเราจะเห็นโอ้โหที่โรงงานของเขาที่ผสมอาหาร มันจะต้องนิ่งที่สุด เพราะว่าอย่างที่เราเรียนรู้กันมาการโตของวัวเนี่ยจะต้องโตอย่างสม่ำเสมอที่สุด มันถึงจะให้คุณภาพที่สูงสุด อาหารที่ขุนที่เนี่ยก็จะใช้ข้าวโพดเป็นหลักนะข้าวโพดกับข้าวบาเล่สองอย่างผสมกันรสชาติที่ดีเนี่ยมันก็จะมาจากข้าวโพดเป็นหลักนะครับ เมื่อกี้ดมอาหารแล้วหอมฉุยเลยกลิ่นของอาหารมันก็จะออกมาที่เนื้อนะครับ
Springs, Brahman, Droughtmaster type cattle here.
Yeah.
Grass fed sell to a customer that's going to cook or
โอเค ตอนนี้เรามาที่โรงเชือดที่ออสเตรเลียนี่เป็นโรงเชือด1ใน 2ที่เจ้าของเป็นชาวตุรกีคือคนนี้นะครับฮาลาล100%นะครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎ นี่คือโรงงานที่เรามาเยี่ยมกันวันนี้นะครับ ปกติเขาไม่ให้เราเห็นพี่น้องมุสลิมเขาให้เราเข้าไป แล้วก็เขาบอกกระบวนการทั้งหมดนะครับข้างในสะอาดมาก แต่ว่าถ่ายได้บางส่วนเท่านั้นนี่คือโรงเชือดหลักประมาณ 240 ตัวต่อวัน ข้างในเป็นระบบมากผมต้องใส่ชุดทุกอย่างเพื่อเข้าไปเมื่อกี้จะปิดหมดทุกอย่างนะครับแล้วเข้าไปถ้าสังเกตเห็นเนี่ยวัวจะออกตรงนู้นแล้วจะมีรถหัวลากใหญ่ๆเนี่ยรอจ่อนะครับทุกวัน 240 หัวนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นระบบมากนะครับ
ต่อไปเนี่ย Company B จะมีวัวที่ Certify แปลว่าถูกรับรองว่าเป็นวัวสายพันธุ์แท้ 100% โดยทางเจ้าของสายพันธุ์ คนที่เอาไป background คนที่เอาไปขุน คนที่เอาไปเชือด เพื่อความเป็นของแท้ เวลาเราบอกเนื้อแท้เนี่ยมันควรจะให้แท้ที่สุดเท่าที่จะแท้ได้ครับ
เราทำกันถึงระดับนี้แล้วที่เนื้อแท้หวังว่าทุกคนคงจะอร่อย มีเสถียรภาพในความนิ่งของความนิ่มของเนื้อเสถียรภาพของรสชาติของเนื้อเสถียรภาพทางขนาดของเนื้อ ด้วยความจริงทั้งหมดที่พูดไปทุกคนที่เราเจอทุก farmer ตั้งแต่คนผลิตสเปิร์ม backing โครงสร้างเนี่ยผมรู้สึกมีความรู้สึกดีกับประสบการณ์ตรงนี้มาก แล้วก็มันเหมือนเป็นสัญญาณอันหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเรากำลังเข้ามาอีก phase หนึ่งของบริษัทเรา 10 ปี ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ข้อบกพร่องที่เรามีเนี่ยเราควรจะกำจัด และข้อที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยทำไงให้มันดีขึ้นไปอีก มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันเป็นจังหวะที่ดีที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ในนับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ